เขาจะสตาร์ทนะฮะ
เราถ่ายที่นู่นก็ได้นะ ถ่ายที่
เอาละครับ
ให้ก้าวยืนถ่ายก้าวยืน
เขายืนถ่ายเลย ยืน มาแล้วครับแล้วก็ หมดร้อยแรกซึ่ง ยัง วิ่งกันสอง นะ ตอนแรกใครนำโย ไกล จอร์จอยู่ที่สามนะครับแล้วก็อยู่ที่สี่ฮะ ยังเกาะไปอยู่นะครับ รู้สึกว่าสองร้อยเมตรแรกจะเต็มที่ไม่ได้หนัก
ไม่ได้หนักมาก
ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้เกมหนักๆเนี่ยรอบแรกต้องเข้ามาประมาณกี่วินาทีครับโย
ปกติวิ่งกันประมาณห้าสิบสาม
ห้าสิบสามนะครับสำหรับการชิงแชมป์
ใช่บาง ใช่ครับบางปีห้าสิบสองอย่างเงี้ยครับ
ของอาเซียน ครับเรามาดูกันว่าหมด เนี่ยจะได้ประมาณกี่นาทีนะครับ
ห้าสิบห้าครับ
เอาละฮะเวียนกันหมดแล้วครับ เชียร์เวียดนามนะฮะตอนนี้ป๊อกกี้นะครับกับจอร์จเนี่ยป๊อกกี้ช่วยบังลายของลูกสองไว้อยู่ ครับ รอบแรกถือว่าโย
มากครับ
นาทีสองถือว่าช้ามากนะฮะช้ากว่าปกติไปสิบวิ
เป็น ใช่ครับเช้าไปสิบวิเลยครับ
ซึ่งตอนนี้ครับมาดู speed ท้ายกันรอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้จอร์จชัวนะฮะขึ้นมาพร้อมกับป๊อกกี้
บอกมีโอกาสเข้า
สองคนครับอยู่ในหนึ่งในสามครับหนึ่งในสามเป็นสองนะฮะเชิงอยู่ หลังอยู่อีกหนึ่งคนนะครับ แต่เกมยังเหลืออีก
สองร้อยเมตร
ครึ่งรอบสองร้อยเมตรนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องมาดูว่ากรดแลคติกจะท่วมใครก่อน กรดแลคติกท่วมก่อนหยุดก่อน มาแล้วครับจอร์จชัวจอร์จชัวครับขึ้นมาแล้วฮะ ด้วยป๊อกกี้ครับมาแล้ว top three นะ แล้วก็เวียดนามอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้ป๊อกกี้ที่สองแล้วครับ โอ้โหเพื่อนๆนะวันนี้เป็นคนของไทยแน่นอนครับ
แซงแล้วเนี่ย ป๊อกแซงแล้วเนี่ย
เรียบร้อยครับระหว่างป๊อกกี้กับ
ป๊อกแซงแล้วเนี่ย
จอร์จ
เกมใช่ครับป๊อกกี้ไหม
ป๊อกกี้ครับจิรยุทธ์ปีนารามนี่คือเหรียญทองเหรียญแรกป๊อกกี้เลย
ใช่เพศเดียว
ในประเภทเดี่ยวซีเกมนะครับปกติป๊อกกี้จะวิ่งระยะไหนบ้างครับโย
สี่สี่กับแปดร้อยครับ
แปดร้อยแล้วก็สี่ได้บ่อย
ใช่ครับ
แต่แปดร้อยนะครับนี่คือ ป๊อก
เหรียญ
กี้เนี่ยได้ดีกับป๊อกกี้เลยนะครับ
แล้วก็เป็นเหรียญด้วยครับ
เป็นเหรียญทองจากที่แข่งมา สามสี่ ครั้งเนี่ยป๊อกกี้ไม่เคย
เหรียญ
รอบนี้ป๊อกได้เหรียญ
ทอง
ทองเลย ดีกับป๊อกกี้ด้วย คือเสียป๊อกกี้ดีไหม
ใช่ครับ
เหรียญทองนะฮะแล้วก็จอไอกินซันนะครับ
สองแล้ว
ไทยลำดับที่หนึ่งระดับนะครับ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ